สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก นะครับ บอกวันเวลาไว้นะครับ ก็จะได้ รู้ว่าข้อเป็นข้อมูลใหม่หรือข้อมูลเก่านะครับ เผื่อแบบบอกราคาไปแล้วแบบโอ้โห เอ๊ะ พอถึงผ่านไปหลายๆปีแล้วมันกลับมาดูทำไมราคา เป็นแบบนี้ และถึงเวลาจริงๆเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็จะได้รู้ ระยะเวลานะครับ ก็อันนี้เราจะมารีวิวตัว ตะแกรงนะครับสำหรับ วางไว้ตรงกระจก หลังนะครับของตัว Toyota นะครับ Hilux นะครับ แล้วก็ หรือว่าพวก MOJAVE ของ อาร์ ซี โฟร์ หรือว่า BRUISER ก็ได้นะครับ ก็ใส่ได้ทั้งสามแบบนะครับว่ามันเพราะว่าสัดส่วนมันจะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ มีกรอบนะครับ กรอบเป็นอลูมิเนียมนะครับ เจาะรูมาให้หกรูนะครับ ก็เราก็ยึด เจาะ ไอตัวกรอบเข้าไปก่อนนะครับ ที่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ยึดน็อตเขามีน็อตมาให้ด้วยนะครับ จิ๋วๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัวตะแกรงนะฮะ ตัวตะแกรงก็เป็นสแตนเลสนะครับทำสีด้วย powder coat นะครับ อันนี้ความยาวก็คือ ความยาวคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิล แล้วก็ความกว้างก็คือ สี่สิบสอง มิลนะครับ สี่สิบสอง มิล เผื่อว่าใครอยากเอาไป ใส่กับรถแบบอื่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่มัน match ที่สุดก็คือใส่กับตัว ที เอฟ สอง นะครับ เป็นผลงานของ CCCHAND นะครับ จัดจำหน่ายโดย อาร์ ซี โฟร์ นะครับ รหัสของมันก็คือ VVV C ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ Rear Window Guard for Hilux แล้วก็ BRUISER แล้วก็ MOJAVE นะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ CCCHAND ก็เป็นงานละเอียดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยไม่มีขายแล้วนะครับ เลิกผลิตแล้วนะครับ อันนี้ พอดีเพิ่งไปเจอมานะครับ ก็เลย เอามารีวิวซะเลยนะครับ อันนี้น้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับ ไม่หนักนะครับ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสเตนเลส ก็เป็นตะแกรงตะแกรงนะครับ ใส่แล้วก็จะดู บึกบึนเข้มแข็งนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ต้องการแต่งรถนะครับ แต่แต่งแต่งนู่นแต่งนี่นิดๆหน่อยๆ ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะได้เต็มสมบูรณ์สวยงามนะครับ สำหรับตัว ที เอฟ สอง นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับ ของเรามี ห้า ช่องทางในการติดตามนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ตัว Shopee ก็ราคาก็จะแพงกว่านี้นะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ เพราะมีค่าดำเนินการของ Shopee เขานะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะโทรมา เอ้ย ใครจะติดต่อมาให้ส่งรูปสินค้าไปก็ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ถนัดทาง ไลน์ สะดวกสุดนะครับ เอช ดี Alien นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเอนะครับ สวัสดีครับ